อ่ะรู้แล้วจะแต่งงานตอนไหนคะ <laughs> ก็ก็เขาทำเวลาอยู่ก็รีบถาม
แต่งงานตอนไหนคะ
นะ นะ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  อุ้ยลูกผู้ชายครับลูกผู้ชายครับ
ผม ผมผู้ชายอยู่แล้ว
อ่า
เออเออ ยังไม่ได้คิดเลยครับ
เขาบอกว่าในตัวเขาบอกว่าคนที่ตอบว่ายังไม่ได้คิดอะเท่ากับคิดเพราะมันจะไม่มียังไม่ได้คิด
คือก็ คือมีคิดมีคิดว่า
อ่ะ
ว่าเอ๊ะนี่เราพี่จะสามสิบเก้าแล้วนะปีนี้จะสามสิบเก้าแล้วสิงหาเนี่ย อืมถ้าพี่ไปแต่งงานแล้วมีลูกตอนอายุ สี่สิบสอง ลูกพี่อายุสิบขวบพี่อายุห้าสิบสองแล้วอะ คือก็คือวางแผนเอาไว้เหมือนกัน
อ๋อถ้ามีลูกหมายถึงถ้ามีลูก
ใช่ใช่คิดคิดเอาไว้เหมือนกันว่าถ้าแต่งแล้วอยากมีลูกเลย
ก็สามสิบเก้าก็โอเคลูกโตก็ทันอยู่นะ
ยังตอนนี้ยังคือ มีความรู้สึกว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออะที่แบบพี่ต้องดูสโมสรฟุตบอลมันยังมี ความเสี่ยงพี่ยังไม่อยาก เอาคนที่พี่รัก มาเสี่ยงกับความที่ยัง ไม่มั่นคงขนาดนั้น แล้วก็ คนที่พี่รักตอนนี้งานกำลังดีมากๆทั้ง
อืม
แฟชั่นทั้งอะไรที่เขาไปงานต่างประเทศ เขาไม่ควรจะต้องมามีครอบครัวหรือมีลูกในตอนนี้
อ่ะเข้าใจ
พี่ต้องการให้ทั้ง พี่และเขาได้ใช้ชีวิตของตัวเองคือในในเราคุยกันตลอดว่ามันเป็นเหมือนวงกลมกับวงกลม
อืม
ณิชาวงกลมนี้พี่วงกลมนี้ ช่วงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันคือมาทาบกันคือช่วงเสี้ยวนั้น แต่ในช่วงที่ณิชาอยู่ของณิชาณิชาใช้ชีวิตให้เต็มที่เรียนรู้ให้เต็มที่มีความสุขให้เต็มที่ หาตามความฝันของตัวเองให้เต็มที่ ถ้าเมื่อไหร่ที่ทั้งพี่และณิชา รู้สึกว่า โอเคเราเราเรียนรู้ด้วยชีวิตของเราเองกันหมดแล้วนะ เราอยากจะเรียนรู้อีกโลกหนึ่งที่เราไม่เคยเข้าไป เออคือการมีครอบครัวกันเลยไม่ ไม่สามารถตอบได้ ว่าจะแต่งกันตอนไหนหรืออย่างเงี้ยเพราะว่าพี่อยากให้เขามีความสุขอะไม่ว่าจะพี่จะอยู่ในฐานะไหนจะอยู่ในฐานะ วันข้างหน้าถ้าพี่เป็นสามีเป็นเพื่อนเป็นแฟนหรืออะไรก็ตามพี่อยากให้เขามีความสุขมากๆกับชีวิตของเขาอยู่แล้วไม่ไม่รู้จะพูดยังไงคือเราคุยกันตลอดเอางี้ดีกว่าไม่ใช่ว่าเราไม่คุยกัน
อืม
อืม
ใช่หนูแต่หนูว่าเข้าใจ
ใช่ใช่ ครับก็เลยอยากให้เขาแบบ
หนูว่าดีหมายถึงว่า
ไป
มีโลกของกันและกันหมายถึงว่าคนนี้ก็มีโลกของตัวเองไปแล้วก็อยู่กันตรงกลางแล้วก็วันหนึ่งถ้าเราอยากสร้างโลกของเราขึ้นมาในวันที่เราเต็มที่กับโลกเราเต็มที่ละแล้วค่อยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วแล้วพี่รู้ด้วยว่าพี่เป็นคนแบบถ้าสมมุติว่าแต่งงานรู้ตัวเองว่าเป็นคนที่โฟกัสอะไรแล้วมันสุดอ่ะคือมันจะอยู่กับตรงนั้นเลยจะจะ
อืมสุดโต่งอ่ะพี่เป็นคนสุดโต่งอ่ะ
ใช่ พี่คิดว่าพี่ก็คงจะโฟกัสกับ
ครอบครัวสุดโต่งเลย
ครอบครัว ใช่ลูกภรรยาพี่จะไม่กล้าไปทำสโมสร พร้อมกับหนี้เยอะๆและภาระเยอะๆ
อืม
ใช่พี่พี่ก็เลยคิดว่า ในระหว่างที่ เอ่อณิชาก็มีความสุข ตามหาความฝันของณิชาพี่ก็ลุยของพี่แต่ถ้าวันแล้ววันหนึ่งถ้ามันยังใช่
อืม มันก็วันนั้นแหละอืม
ใช่ณิชายังรักพี่พี่ยังรักณิชาอยู่ ไม่มีอะไรต้องกลัวเลยแต่ถ้าวันนั้นถ้ามันจะไม่ใช่พี่แต่มันเป็นทางที่ณิชาเลือกแล้วณิชามีความสุข
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today.